สิบอกว่าลุ้นฟุตบอลสวีเดนกับแคนาดา
ครับ
กีบลั่นบ้านปีบาทคนเดียว เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้ว่าใส่หยังแหน่
อือหือ
พี่น้องเอ้ย
เปรียบอ
ใส่ถังขยะ เอาเผาซะแล้ว เออ ถังขยะก็ต้องสะอาดด้วยทุกคน เอาแค่แม่ทีเอาไปได้สองอัน เอานี่ไปด้วยนี่ ถือ ทิ้งขยะ ปิดประตูได้ยัง ไปได้ปะ
ไม่จะรู้ว่าทำยังไงทุกคน
ได้ปะ ไป เก็บ ทิ้งขยะ กุญแจอยู่กับแม่ เป๋า วางก่อนเดี๋ยวลูก ได้ปะ Avfall här. Ja. Plast där borta. Nej. Så här plast. Plast där borta. Så ja. Och den också. Den plast. Ligger där. Ja. Den är här. Nej, nej, nej. Du har flaska också.
Mm.
Du må ta bort flaska.
Flaskan
Här, här, här. Här.
Ta bort.
Jo, här. Försiktigt. Såna där. Oh. Där borta. Här. Där borta. Allt. Så. Nej, hälla ut påse. Tack för hjälpen. <laughs> ริบ ริบริบริบ เดี๋ยว สิใส่น้ำปลาแดกคือมื้อนั้นนะจ้ะทุกคน พริกป่น น้ำปลาร้าน้ำตาลผงชูรสน้ำปลานิดนึง เพราะว่าปลาร้าเพิ่น เค็มแล้วบางเทื่อกะบ่ใส่น้ำปลาจ้ะ อร่อยเด้ออกเปรี้ยวหวานพี่น้อง เม็ดข้างในเพิ่นน่ะ น้อยๆกินได้จ้ะ เคี่ยวไปก็สิมันๆฝาดนิดๆแต่อร่อยมากเม็ดเพิ่น เนาะเนาะเทียบเนาะ
ครับ
เม็ดอร่อยเนาะ
ครับ
อันนี้ อาเขียกับอาหยองก็กินคือกันจ้ะเนี่ย มันแซ่บดีเนาะแมทเนาะ
อืม
เดี๋ยวชิลูดไปจังซี่จ้ะเดี๋ยวชิเอาไปล้าง อันนี้เป็น ปักยมฝรั่งมันสุกแล้วเหลือแค่นี้เองกินจนหมดแล้วเนี่ย เหลือแค่นี้ว่าอยากสิไปเก็บอีกถ้าเบิ่งว่ามีสิมีเวลาบ่หั่นล่ะ ใช้น้ำปลาแดก แค่นี้พอ พริกป่น
อู้ ว้าว
หลายบ่
ลายซีผงชูรส กับน้ำตาลนีลี
น้ำตาล อันนี้ล้างแล้ว ใส่ลงไปตา เรดคเรน โอ้โหพี่น้อง แซ่บยังคักเลยจ้ะ โอ้ยพี่น้องสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยว
เอ้ยจัดถ้วยจักหน่อย
ก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อันนี้แก่แล้วแต่กินได้อยู่
แก่แล้วกินได้
อันยองกินบ่ อีกคนละสอง หมูสดจ้ะค่อยมักด้วยน้ำมันหอยซอสหอยนั่นแหละจ้ะ จะลวก จะลวกจะลวกจะลวก ได้แล้ว ไฟ อันนี้เป็นน้ำซุปจ้ะทุกคน กรองเอา
อือฮึ
เอาแบบนี้ออก
อืม
เดี๋ยวลวกลูกชิ้นเลยจ้ะ โอ๊ย กระดกกระเด็น
เต็ม
ไม่เต็มดอก
ไลฟ์
แค่หล่นซื่อๆ
เต็ม
เดี๋ยวลวกเฉพาะลูกชิ้นเพิ่นห่อนซื่อๆจ้ะทุกคน
หอนซื่อๆ นี่ทุกคนเป็นลูกชิ้นหมู
ก็คือซุปก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่มี แครอทอะไรเลยจ้ะบ่มีอหย่างเลยหมายถึงว่ามีแต่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเพราะว่า
หัวไชเท้า
เอาเป็นผงสำเร็จนะจ๊ะทุกคนค่อยตักออกเพราะว่าเดี๋ยวมันสิเปื่อยไปมันบ่แซ่บจ้ะลูกชิ้นเปื่อย ประมาณนี้จ้ะ มีถั่วงอกกับผักบุ้งนะจ๊ะทุกคนก๋วยเตี๋ยว โอเคจ้ะทุกคนมีหมูสดกับลูกชิ้นนะจ๊ะมื้อนี้โอเคตักเลยตักเลย
For me?
เออ for you นั่นแหละ
Everything?
ฮะ
Or everything?
Up to you
Can take everything? Is this mine?
อันนั้นของอเล็กป่ะปะ
Ja, jag tar den. Kan du ta den?
Du kan ta den.
ดูว่าคันฟลิตเตอร์
Är det så?
เออย่อ flytta lite så. ตักเอาตามต้องการเลยหมูสดกับลูกชิ้นหมู
I'm hungry today.
อ้าวมีแถมด้วย
Hey, not counting.
อ้าวไม่ได้อะไรเลยตัวเองนั่นแหละ
โอเคของแมทธิว
เอาเมทิวถ้วยได้ละ ถ้วยนี่
บูม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บูม บูม ห้า
อายอง
ตาดี
อายองเฮ็ดอีหยัง
<laughs> Så snurrar.
คน
คักแน่ได้หยอง อาเคียบเอาเลย
Oj, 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 Matti.
มันเยอะไปเปล่าลูก <laughs> ต้องหยิบออกใช่ไหมมันเยอะไปเปล่า เออ หยองเอาลูก เอาเยอะๆกินเยอะๆ
อ้าวหาดชอบผมชอบ
Jag får Matti.
อย่างนี้ทุกคน
ได้แล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวไปปรุงเครื่องกันจ้านั่นแหละ ให้เพิ่นปรุงเครื่องไปก่อนอ้าว ใส่เลยจะเอาอะไร นี่ช้อนอยู่ตรงนี้
Du kan ta en.
Kan jag ta det här?
ทาวอดวิน ปรุงรสเองตามชอบ
อือฮึ
อันยองใส่หยังแน่ล่ะ
น้ำส้ม
อาเคียบล่ะ
ใส่ถั่ว ต้องใส่น้ำส้ม
โอเค ตักน้ำซุปเพิ่นปรุงเครื่องเรียบร้อยของข่อยก็ปรุงแล้วเรียบร้อยคือกันจ้ะ
ดูทุกคน
เอาตามชอบเลย
มีแต่ซุปแต่ว่าต้องคน
อือหือ
หนึ่ง
มีนับด้วย
สอง สาม
พอแล้วครับลูก
ของ
ของใคร
ยอง
ของหยอง ตักน้ำซุปกัน
อย่างนี้ทุกคน
ให้มีส่วนร่วมจ้ะเฮ็ดไป ตักไป
Shit. I want to eat.
อยากจะกินแล้วเหรอพ่อ
Yeah.
เออคักเน่ เขาเป็นแต่แซ่บเนาะ
Va?
ทุกคนน่ากินบ่
ครับ
ทุกคนเสร็จแล้วจ้ะ ดู <laughs> โอเคเดี๋ยวยกก่อนจ้ะชามไข่ชามมันเด้อบัดเทอนี้เด้อจ้ะทุกคน เนาะน่ากินบ่ไป
Det är med.
ว้าว
นั่งตรงนี้ทุกคน
หอม
โอ้โห แล้วถ้วยเพิ่นปรุงเองเลยจ้ะ
พริก
โอ้โหนิดหน่อยเอง
เอ้ย
ทัก
ใช่ครับทุกคน
สวัสดีสปุสคอนสวัสดีสบายดี
ทักทายกันเลยจ้ะ
สวัสดีครับทุกคน I start already.
เออกินก๋วยเตี๋ยวกันเอาเลยเอาเลยมีถั่วงอกดิบน้ำ
ตักไอ้นี่ได้ไหม
เอาเลย
โอ้ไม่งอก
มื้อนี้เฮ็ดแบบ ก๋วยเตี๋ยวแบบมั่วๆจ้ะ
ม่วงม่วง
ผงสำเร็จเพิ่นที่ขายกับบ่แซ่บดอกจ้ะเอาอีหลีกับบ่แซ่บดอกจ้ะเฮ็ดจังไดกับบ่คือบ้านเฮาจ้ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวกระเด็น มันก็แซ่บสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะจ้ะแต่ว่ารสชาติที่แท้จริงมันก็บ่ได้จ้ะทุกคนนั่นล่ะ กินไป
ต้องมีก่อน
แซ่บบ่แซ่บก็กินไปเด้อ
โอเค
กินเลย
ต้องชิมน้ำซุปก่อน
ไม่เผ็ด เอาพริกอีกสิ
นั่นแหละไม่ too much.
เพิ่นพากันได้ถ้วยใหญ่คักจ้ะ
อืม คิดว่าไม่จะใส่พริกคนบ่
แล้วแต่ค่ะ
แซ่บไปเลย ผมชอบเส้น <laughs> อร่อยดี
เออ
อันนี้เส้นเล็ก
ไม่ใส่
ใช่เส้นเล็ก
ไม่โอเคเผ็ดไป กินไม่ได้
อะไรนะ เผ็ดไปกินไม่ได้
อืมไม่ใส่
ไม่ใส่
อันนี้มีหมูสดด้วย เราไม่มีหมูแดง
ไม่มีเหรอ
แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคน
เพราะมีหมูสด ห่อน
ห่อน <laughs> ห่อนกระเป๋า
ลูกชิ้นหมู ทุกคน
Lie. I you say supply lie is a double supply.
Double แซ่บ <laughs> เออ
Supply lie.
double แซ่บก็ double แซ่บ
Double Yeah. Absolutely.
บักอื้อ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรแม่
เป็นอะไรอย่างเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะ
เป็นก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำบอ
Det blir det
ก็คือกันนั่นแหละ
คือกันใช่ไหมล่ะ
เราใส่ถั่วด้วยไง
โอ้สมูเห็นตรงนี้
โอ้สามีแม่นี่สุดยอดเลย แต่บ่ทันได้ชิมอยู่ว่าปรุงรสเป็นจั่งใดจ้ะ
โอเคพอแล้วตอนนี้ต้องได้แม่ อือฮึ
ต้องได้แม่ปะ
สวัสดีบักอื้อ
สวัสดีเด้อทุกคนมื้อนี้เฮ็ดงานบ้านพี่น้องสิบอกว่า ลุ้นฟุตบอล สวีเดนกับแคนาดา
ครับ
กรีดลั่นบ้านผีบ้าคนเดียว เล่นจะได้ตั้ง120นาที
2 ชั่วโมง
ลูกโทษ6ลูกอ่ะ ว้ายคักเน่แพ้เขาเสยหลอกไฟไฟนอนน่ะ
สอง
แพ้เขาเสย ว้าย
จริงๆมันแล่นหนึ่งครึ่งชั่วโมง แต่ว่า นี่เล่น2 ชั่วโมง
พี่น้องเบิ่งอันนี้
Tog nog.
เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้ว่าใส่หยังแน่น่ะ
อือหือ
พี่น้องเอ้ย
เปรี้ยวบอ มันบ่เปรี้ยว มันเผ็ดเฉย
ตอนแรกว่าสิใส่น้ำปลาแม่นบ่จ้ะ
ๆอือหือ
น้ำปลาร้าพอแล้ว
แม่บอกจะใส่อะไร น้ำปลาอ่าฮะ
จักสิกินหยัง
อืม แล้วก็มีอันนี้ด้วย ผมกินเยอะมากแล้ว แล้วก็ใส่อันหนึ่งให้แม่ตรงนี้
อันนี้มันหวาน
อือฮึ
Mm, har du?
อันเปรี้ยวมันแสบ
Krusbär.
อันนี้
อันสี อันสีเขียว
Du tuggar på.
มันแสบดี
กินข้าวเที่ยงกับข้าวแลงร่วมกันจ้ะ
ครับ วันนี้ทำงานบ้าน
ใช่
แล้วก็แม่ไม่ได้กินอาหารเที่ยง
เออ อิหยังพอ มัน
Det tar lite.
ปริมาณเท่ากัน
อือฮึ
Det ser så stor ut för den är såld. Men den är inte så djup.
อย่ามาพูด
พ่อนินทาแม่เนาะ
ครับ วันนี้ ตากผ้าแล้วก็ซักผ้าดูดฝุ่น
ทำทุกอย่างอันเนี้ย
อือฮึ ต้องช่วยกันมันจะเร็วมาก
น่ารักมาก
เอาดูไหม
อายองกับอาเขียบช่วย แม่ทำงานบ้านวันเนี้ย
อือฮึ
น่ารักมาก
ทำ10 นาทีเสร็จแล้ว
อื
แต่แม่บอกอือฮึ
มัน เป็นหลายชั่วโมงอยู่ แซ่บด้วยจ้ะ
แซ่บสิ
<laughs> ข่อยเช็ดจังสีหรอกข่อยเอาไปให้ฝรั่งพี่น้องขอโทษ
Thank you very much. <laughs>
ยายอาสนินดอก
Yeah.
ข่อยบอกข่อยน่ารักเด้วะ
Mama give kiss in paper.
อ๋อ
Want kiss for me?
โอ้ยพี่น้องจัดแซ่บ หมูสดกับเอ้ยหมูสดกับหนุ่มเนาะเล็กเนาะ
นุ่มมิลี่
อือหือ
ชิ้นหมู มาหยอง
โอ้มาสิ
อย่าซุ่มเอาหูดังเด้อ
ไม่เที่ยงไม่ได้ชิมเลยต้องชิม อือหือ
แซ่บไหมโอ้เส้นผมชอบเส้น
เอายองสอบเส้น
เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นไข่กินได้เส้นมาม่าโอ้แซ่บ
ฉันเส้นมาม่าเกาหลีมันเสียบอีหลีใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเผ็ดไป
กินทุกอย่างข่อยนะ อันนี้เด้อจ้ะ
มันออกหวานหวาน
ใช่มันออกหวานๆเพราะมันสุกแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าเปลือกกินได้นะแต่ว่ามันเริ่มเหนียวแล้วนะ
แล้วก็มันมีเม็ดข้างใน เรากินได้
มันเริ่มเหนียวแล้วไง ก็เลยดูดเอาแต่ข้างในมันทุกคน บักยมฝรั่งจ้ะ
บักหยอง
บักยม
บัก ยม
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 บักยมฝรั่ง ก็คือบักยมไทยเด้
แซ่บไปเลย ไม่ได้กินดอนดอน
บ่ได้กินโดนแล้ว กินจืดจืดเนาะ มันบ่เป็นตาแซ่บ <laughs> แต่เคียบหมดหรอบ่
จะใส่บอ
บ่
อะไรบอ
เดี๋ยวกินบ่ได้
กินได้
หลอดตัว ขี่ตัวดอก ซ้ำขี่ตานั่นใส่หันเป็นใส่พริกป่นพี่น้อง
พอแล้ว
คักเน่
พอแล้ว ไม่ต้องกินเผ็ดไป
โอ้ทางนี้ คือหมดแล้วแท้ กินบ่ทาน
I take นิดหน่อย
นิดหน่อย
มันทอด
ยายฮอเบวิส
อ๋อ
อ๋อฮะ
พอลูกชิ้นหมู8 ลูก
ให้พ่อกินเถอะ
Yeah, maybe.
แต่ว่าเพิ่นว่าได้นิดหน่อยมันบ่คือเนาะแมท
อืมถ้าเอา8 ลูกไม่ใช่นิดหน่อย
เออมันไม่ใช่นิดหน่อยเราไปซื้อที่ไหนได้เนาะ
มันเยอะไป
คักแน่
รู้ใช่ไหมทุกคน แม่ใส่ผักสลัด ใส่ด้วยเพราะว่ามันจะสวย ดูสิทุกคน
<laughs> เป็นผักสลัดลวกไปแล้วเล็ก เออ
อืม
คืออยู่
อือหือ
แซ่บบ่แซ่บก็กินไปเนาะ
อืม
เออ ดีแล้วบ่เรื่องมากนะ
อือหือ
แม่ก็ปวดหัวกับเมนู
อืม จริงๆผมอยากช่วยแม่คิดออกเมนูแต่ว่าคิดบ่ได้
คิดบ่ได้ คิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กินแม่ทำแล้วกินให้แม่ก็พอแล้ว นั่นแหละ กินหมดไหม
กินหมดแล้วครับ
อีหลีเด้อ
อีหลีสิ
ชามโตๆกินหมดเลยจ้ะบ่เหลือ
อันนี้จะใส่ถุง
ใส่พลาสไว้ครับผม
แล้วก็ใส่
ใส่นั้นก็ได้หรือว่าเอาแค่นี้ปิดก็เฉยๆครับ ให้พ่อล้างถ้วยจ้ะ
I clean up before.
Vad heter det på thai?
I never remember.
ล้าง
Lang when?
ล้างวัด
ล้างแหวน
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 Nej, okay.
ล้างแหวน
<laughs> นี่คนไทยจะล้างแหวนฝรั่งนี่ล้างแหวนด้วยค่ะล้างแหวนนี่
Ja, just det där.
ล้างจานเอ๊ะ ล้างแหวนมาจากไหน
โน
Lang ja, eh? It's called lang lang eh?
ล้างจาน
Lang ja, eh?
เดี๋ยวคนไทยจะล้างแหวนฝรั่งเนี่ยใกล้ละ
Yeah, little bit
คักแน่เด้อ
Yes, little bit wrong.
No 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 no
Okay, mak mak wrong.
ใช่
ใช่
คักแน่
ทักแน่
คักแน่
ทักแน่
เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
โอ้ยบ่เคยจำจักเถื่อ
Hey,
พากันเก็บ
You hear he throw it in? Break it?
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหลังกินข้าวจ้ะ
You know that song about Matthew? Something wrong with the boy today.
I think with you today,
โอ้
not the boy.
เออ
Something wrong with the husband today. That's what you mean?
คักเนี่ย
อืม
นะเพื่อช่วยกันทุกคนนั่นละกิจกรรมเนาะนั่นละทุกคนจ๋ากะ
เราจำได้
ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะจ๊ะบางเทื่อข่อยก็ล้างส่วนมากข่อยก็สิล้าง ช่วงตอนเช้าตอนเที่ยงอหย่างจังซี่เพิ่นก็สิมาซอยตอนแลงอหย่างจังซี่ปะปาหลังจากกินแล้วก็น่ารักอยู่จ้ะนั่นล่ะ โอเคจ้ะทุกคนจ๋าขอบคุณที่แวะทักทายจ้ะ บ๊ายบาย
บายบาย
Bye bye.